คณะการแพทย์แผนไทย วิทยาศาสตร์บัณฑิตการแพทย์แผนไทยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กฤตนัยมณีนวล กิติมาหลิวสิริ จันทรัตน์ไพรสุวรรณ ชนิสรานาคนรสิงห์ ธรณิตหนูเสน นภาพรหงสิทธิชัยกุล นิสาชนแซ่ลิม เบญยลักษณ์อาจนโรธ ปิยนุชสุวรรณรัตน์ ตัชดาพรยางทอง รุ่งรักลิ้มโอดานสุสกุล วินยูวงวิวัฒน์ สุรารัตน์เกตรัตน์ สุวรรณพรบุญเพ็ญ สุวัฒน์มัดไฟ วิทยาศาสตร์บัณฑิตการแพทย์แผนไทยเกียรตินิยมอันดับสอง โชติรสกปินการ ธีรวัฒน์สุขขาว นิติพลรักเล่ง เปรมวดีจิตสุขุมมงคล พัชรินทร์จันทกูฏ พีชยาอรุโนไทย รจนรัตน์เกื้อกูล วิลาวันแสงอรุณ สมโพธิปิ่นสุข สุรารัตน์หมัดเลียด สุตีมนนวลแก้ว เสถียรพงษ์แก้วชิด วิทยาศาสตร์บัณฑิตการแพทย์แผนไทย กนกการภูมิทัศนากุล กิรณาแท่นนิน กุลพัฒน์สุทธิภักดี ณัฐภพร่มเย็น เยาวดีไมสู เรืองวิทย์บิลล่าเตะ วาทิตคงภูล วิลาวันเผือกชาย แวฮาริเมาะหายีเจเตะ สาริสาแก้วอัมพร สิริรัตน์สวรรณรัตน์ สารีนาชาชะ สุรารัตน์ศรีเพชร สุทธิวดีมุสิกพงศ์ ฮุสนามณีหยัน